ทักทายสบายดีตอนเช้า ตอนสวย <laughs>
สบายดีไหมพี่น้อง
ตอนสวย
กำลังสิออกเมื่อหน้ามื้อนี้บ่สวยครับบ่ทันฮอด8 โมง
มันแดดซื่อๆบ่
มันแดดซื่อๆ
เตรียม ลุงที่มาล่ะ
ที่แรกว่าสิมาตั้งแต่เช้าได้ค่ะ
เต รียมกับข้าวเตรียมน้ำให้เฮียพ่อฮะ
หักตาแม่เขามาเล่นบ้านเลยมากับเรา ที่แรกว่าสิมาแต่เด็กเพราะว่าสิไปไทยแต่เช้าอ่ะ เราไปจากเมื่อน้ำหั่นนะ <laughs> ขาวลาว
ได้ถาเอาเล่า กับข้าวน้ำเตรียมออกไปเลยสิบ่ได้ยาก
จะคิดห่วงไม่คิด
สิได้สะดวกอยากยามได้ก็กิน
แม่
ลุงที่ไปเมื่อนาแล้วเนาะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับ ป้าเม้าเนาะป้าเม้าก็เลยแต่งน้ำแต่งข้าว อาหาร เครื่องดื่มเฮียบห้อยให้ลุงที่ ป้าเม้าแล้วเวียกแล้วงานจัง สิออกไปเบิ่งเนาะว่าเพิ่นไทยได้จักไห้เมื่อนี่ <laughs> ออกไปเมื่อวานนี่จนค่ำบ่ทันได้หน้าพ่อไห้โอ้ยว่ะ จะเป็นคัก <laughs> ทักทายสบายดียามมื้อแลงนะคะ ว่าสิออกเมื่อหน้าฟ้าห้องฝนตก ฟ้าลงตั้งสามสุดเป็นเปียงเปียงห้อยย่าน
ออกมาทันนะ
ย่านแล้วก็เลยหอบเข้ามาพี่น้องไว้บ่ฮอดหอหน้าป้าเม้านะ ฮอดครึ่งทาง <laughs> ฮอดเฮือนป้าดำ ป้าดำหาข้าวให้กิน ลุงที่มาแต่หน้าล่ะ
สบายดีไหมพี่น้อง
หยิบดู <laughs>
ครับ
ป้าดำหาข้าวให้กินแล้วว่าสิเมื่อหน้า
ขอบคุณหลายๆเด้อป้าเม้า
อ่ะปลาปอง
ขอบคุณครับ
เอามาม่าเมื่อต้มกินแรง
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย
เอามาม่ากับปลากระป๋องให้เมื่อต้มกินแรง
อาหารแรงอาจจะเป็นปลากระป๋อง
เรากินแต่แมงขนุนเราสิบ่อยากติ แม่นบ่ลุงที่
เมื่อคืนนี่บ่ได้ไปเมื่อยบ่ก็เลยบ่ไปซ้ำ
เมื่อยก็พักผ่อน
ซักเสื้อผ้านี่ก็ปัดนี้เมื่อคืนนี่
เมื่อยก็พักผ่อนน้ำกังเว้นก็เฮ็ดเวียกเบิดมื้อ อันนั้น ค่าน้ำแข็งน่ะเท่าไร
5,000
5,000บ่ เจ้าขอยจะมาให้เจ้าก่อน <laughs> 5,000 กีบเนาะ กัน สัมเปลี่ยนเวียกกันน่ะที่
ขอบคุณครับก็ได้ประมาณวันนี้
จ้า สัมเปลี่ยนเวียกแล้วคอยยิบผาได้เงินก็ไปหายจ่ายให้เจ้า ไถนา <laughs> คำพอดีขอมุกขอบใจหลายๆเด้อ มีคนโทรเขา โอ้ ฟ้าวย่างหนี เจ้าผู้สาวบ่จักเนาะโทรหั้นเนาะ <laughs> แซวแซว ฟ้าวย่างหนีไวๆ อีก เจ้าว่าผู้สาวโทรมาจักเนาะ <laughs> ลุงธีนี่ เอ้ย บ่ได้ไปเบิ่งผลงานลุงธีซ้ำมื้อนี้ มื้อวานนี้ไปตอนแลงค่ำ เพิ่นบ่ได้พอไฮ่ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นว่าได้หลาย เพิ่นว่า มื้อวานได้ 3-4 ไฮ่ เพิ่นว่า จนมืด <coughs> แบ่งมาม่าให้เพิ่น ขอบใจเด้อ ทั้งเพื่อนเอิงเด้อ มาม่าก็บ่แม่นของป้าเม้าดอกพี่น้องเอ้ย เป็นของเพื่อนทั้งจังหวัดมุกดาหาร เฮาก็แบ่งปันให้ ชุดที่ 2 แหละ ให้ลุงธีกันเนาะ เทื่อที่ 2 แบ่งปันกัน ผู้เล็กผู้น้อย คันแม่นซื้อกะ 25,000 พุ้นเด้ ห้าห่อนะ ห่อ 5,000 เนาะ มาม่าฮะ ปลากระป๋องกระป๋องละ อัน 18,000 บ่ เกือบ 30 บาท อยู่บ้านเฮาแพงอยู่ อันนี้ของเอามาแต่นา ขอบบุญขอบคุณ ขอบอกขอบใจเพื่อนหลายๆ ทางจังหวัดมุกดาหาร เพื่อนเอิง ขอให้บุญรักษา มีแต่ความสุขความเจริญนะจ๊ะ ป้าเม้ากะ <coughs> เป็นสะพานบุญเนาะพี่น้องเนาะ สะพานบุญกะกินนำแหน่ ทำทานนั่นแหละหลายกว่า <laughs> มาม่ากะหากะกินสองซองดอก <laughs> เห็นว่าเป็นสะพานบุญกะ <laughs> แบบมันเป็นแบบว่าคันมีแล้วมันบ่อยากหั้นเด้พี่น้อง สิประมาณนั้น มีแล้วมันบ่อยาก อิหยังคือกัน หมากหุ่งคือกัน ผักหญ้าคาคิงคือกัน มันบ่อยากคันเฮามี คันบ่มีแล้วมันอยาก อยากเลยพี่น้องเอ้ย หยิบสิ้น หยิบสิ้นกำลังสิเข้าหัว พอดีลุงธีมา ลุงธีมาก็เลยไปเปิดประตู ไปเปิดประตูอันฮับเพิ่นซะก่อน แล้วก็จ่ายเงินเพิ่น จ่ายเงินค่าแฮงงานเพิ่น กระเป๋าแบน <laughs> ป้าเม้าก็ โอ้ย อย่าขัวเด้ ทยอยพี่น้อง เพราะว่าเฮาเฮ็ดบ่เป็น เฮาก็ต้องแลกกัน ประมาณนั้นแหละ สบายดีเนาะสบายดีหน้ากล้องหน้าจอ <laughs> ลุงธีหากับเมื่อ โอ้ยลุงธีฟ้าวย่างหนีไวๆโทรศัพท์เสียงดังเจ้าผู้สาวโทรมาก็บ่จัก <laughs> เอาพื้น ไถนาเนาะหาลุงธีจ้างลุงธี แต่ว่าหากะไถไปครึ่งหนึ่งเพิ่นว่า ยังไถบ่เบิดเป็นหยังจังให้ไปไถก่อนปกติแหละตกกะแหละ ตกกะเฮาจังไถ ให้เพิ่นไปไถอันตะกร้าไว้ ให้เพิ่นไปไถตะกร้าแล้วก็เลยให้ เพิ่นไถให้มันเบิด ครึ่งหนึงว่ะ เพื่อว่าอยากหว่านเนาะเผื่อไว้หั้นนะ เผื่อว่าเฮาอยากหว่านก็เลยให้ไถ ไถเผื่อไว้ ไถเฉพาะหน้าน้ำเนาะ แต่ว่าเล่าให้ฟังเนาะบ่ได้พาไปเบิ่งมื้อนี้ ฟ้าแตกฝนเหาะฝนตกป้าเม้าย่าน <laughs> ย่านอุ้ยฟ้าลงจังถามเถื่อจักสิลงวางได้แหละดังหึมหำหึมหำ เป็นเปียงเปียงจนสิว่าหมูบค้านไปพุ่นแหละย่านแห้ง แล้วก็มาหยิบสิน หาก็แล้วพื้นหนึ่งพื้นที่สองบัดนี้เนาะสินสามพื้น โอ้ยตอนนี้เฮ็ดงานสักษะหลายเนาะแต่ว่ากสิพยายามเฮ็ดเพราะว่าอาศัยเอาเงินในนี่แหละ ที่ไปจ้างลุงธี ทยอยทยอยอันแก้ไขเฉพาะเหตุ <laughs> เนาะ ตามสถานการณ์พี่น้องเอ้ยเพราะว่า ตอนสิลงหน้านี่มันใส่จ่ายเงินหลาย ซื้อ น้ำมันแหน่ซื้อ ทั้งน้ำมันใส่รถทั้งน้ำมันเครื่องทั้งเงินพ่วงไถ ปีนี้เนาะแล้วก็ซื้อปุ๋ยซื้อ ลวดหนามแหน่ และเวียกข้างหน้านี่ยังสิเตรียมไว้นี่ก็คือ หน้ากะ คันมันบ่ทันแปลงเนาะที่เขาเจ้าเบิกหั้นนะ ป้าเม้าบ่ทันแปลงก็สิต้องไปแปลงอีก ลุงธีเพิ่นนั้นหับงาน ลุงธีเพิ่นว่าสิไปแปลง เขาเจ้าเบิกแลมันบ่ค่อยเสมอปานใด ก็เลยสิให้ลุงธีขุดให้มันเสมอกันแล้วก็เอาเป็นแถมคันเลยหั้นนะ อันนี้เล่าให้ฟังเนาะแต่ว่าเฮาก็ต้องหาเงินซะก่อน ก็คือป้าเม้านี่แหละต้องหยิบผ้าอาศัยเอาขาแห้งเละกันนะนะ ป้าเม้าก็หาเงินเอาในส่วนหยิบผ้านี้แล้วก็เอาไป จ้างลุงธี แบบสั้นนะพี่น้องเนาะ เอาเฉพาะที่ว่ามันมีมันได้เนาะคันสิ มีหลายแนวเฮ็ดอยู่แต่ว่าเฮาก็ต้อง เบิ่งเงินซะก่อน คันบ่มีเงินก็ มันก็เฮ็ดบ่ได้เนาะทุกอย่างใช้เงินเบิดทุกมื้อ ก็ ฝืดๆอยู่จักหน่อย <laughs> ฝืดอยู่จักหน่อย เดี๋ยวไปเบิ่งกันมีเวลาก่อนเฮาจึงไปเบิ่งกัน ป้าเม้าสิพาไปเนาะไปเบิ่งจุดใดจุดใด แต่ว่าเมื่อน่ะถ่ายให้เบิ่งคร่าวๆแล้วแหละว่ามันหน้ามันตะแคงข้างเดียว หน้ามันหงข้างหนึ่ง และป้าเม้าว่าสิให้ ลุงธีขุดตัวมันโน่นแล้วก็ขึ้นใส่คันนาให้มันใหญ่มันงามเลยหั้นนะ แต่ก็สิ ไปเบิ่งน้ำลางนอกลุงธีเฮ็ดสิงามปานใด แต่บัดเฮามีเวลาเฮาจึงสิออกพาไปเบิ่ง มื้ออื่นนี่ก็เพิ่นว่าสิไปเฮ็ด ลุงธีเพิ่นว่าสิไปเฮ็ดเนาะ ขยันลุงธีน่ะเนาะว่าพื้นว่าเวียกงานก็ วางใจได้เนาะสำหรับ เวียกแบบว่า เพิ่นถนัด ตัดไร่ไถนาแบบสินะขุดดินขุดดอนแบบสิเพิ่นถนัดไปแบบนั้น อัน โอ้ย ว้าวลายยายห่างเนาะพี่น้องเนาะจะขอจบคลิปไว้สำนี้ก่อนคอยสิไปยิบสินซะก่อนเดี๋ยวสิโบแล้ว เดี๋ยวสิเอาให้มันแล้วเนาะพื้นนี่ พอกันคลิปหน้าเด้อขอบอกขอบใจหลายๆที่ติดตามกับเบิ่งกับส้ม ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขและโชคดีสบายดีสบายดี